ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรม ทั้งหลาย อาตมาขอโอกาสแสดงธรรม ในรูปแบบที่เรียกกันว่า ปาฐกถาธรรม คือพูดกันตามปกติธรรมดา ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ในการใช้เสียงในการใช้ท่าทางเป็นต้น ซึ่งเรียกกันว่าธรรมเทศนานั่น มันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าง่ายๆประหยัดก็อย่างที่เรียกว่า ปาฐกถาธรรมนี่ ง่ายกว่าสะดวกกว่า เหนื่อยน้อยกว่าเหนื่อยน้อยกว่า เรื่องที่จะ แสดงในวันนี้ก็คือเรื่อง ขอบคุณ ผู้ที่นำ พระพุทธศาสนามาให้เรา ตลอดเวลา ที่พูดกันเมื่อตอนเย็น เรื่องพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าธรรมจักรธรรมจักร มีประโยชน์อย่างไรดับทุกข์ได้อย่างไรแก้ปัญหาได้อย่างไร มีความสูงสุดไปถึงไหนก็ได้พูดกัน โดยสมบูรณ์แล้วเมื่อตอนเย็น ที่เราพิจารณาดูประโยชน์ที่จะได้รับ ในการที่มีธรรมะหรือมีพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ปฏิบัติ เพื่อขับไล่ ให้ความทุกข์หรือปัญหา ออกไปได้มากมาย แล้วเราก็มีการเป็นอยู่ชนิดที่ เป็นที่น่าพอใจที่เรียกว่ามันสูงสุดที่มนุษย์มันควรจะมี ถ้าหากว่าไม่มีพระพุทธศาสนา เราคงไม่ได้ อยู่หรือไม่ได้เป็นกันอยู่ในลักษณะ อย่างที่กำลังเป็นอยู่เวลานี้ คือจะไม่มีการนับถือพุทธศาสนา แล้วก็ไม่มีท่านทั้งหลายมานั่งฟังกันอยู่อย่างนี้ จะไม่มีพระเจ้าพระสงฆ์ที่บวชขึ้นมาศึกษาเล่าเรียนอย่างที่นั่งกันอยู่เป็นแถวข้างหลังนั่น มันจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่ดู ไม่มีความเป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่มีความเป็นภิกษุสามเณร แล้วก็ไม่มีความรู้โดยเฉพาะที่ว่าจะดับทุกข์กันอย่างไร จะทำตัวเองให้เยือกเย็นและทำผู้อื่นให้ได้รับประโยชน์ด้วยนี่จะทำกันอย่างไรมันก็ไม่มี ถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มี พูดง่ายๆก็ว่าสวนโมกมันก็ไม่มี ถ้าไม่มีพุทธศาสนามาสู่พวกเรา เดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็มีอย่างที่กำลังเห็นอยู่นี่ แล้วเราก็พอใจ ในการที่มีอย่างนี้ แล้วเราก็ได้รับประโยชน์เหลือประมาณในการที่มีอย่างนี้ ทีนี้ก็เหลืออยู่แต่ว่าเราจะมาพิจารณาดู ว่ามันจะต้องรับรู้อะไรกันบ้างมีหน้าที่ที่จะต้องตอบสนองอย่างไรกันบ้างในการที่เรามีพระพุทธศาสนาอย่างนี้ นี่หมายถึงทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะที่สวนโมกนี่ เราได้รับประโยชน์ ในทางจิตใจ ได้รู้ธรรมะลึกซึ้ง กำจัดความทุกข์ได้ เราได้รับประโยชน์ในทางโลกโลกในทางภายนอกในทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี เราก็ได้มีธรรมะนี่เป็นหลักพื้นฐาน ของวัฒนธรรมประจำชาติไทย และชาติไทยก็ได้มี รูปแบบของชาติไทยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างที่ชาติไทยกำลังเป็นอยู่เวลานี้ ทั้งหมดนี้นั่นก็เป็นเรื่องของพระธรรมหรือของพระศาสนา เราควรจะเห็นได้ทันทียอมรับได้ทันทีว่านี่แหละ ธรรมจักรธรรมจักร มันได้แผ่มาแล้ว มันได้สร้างธรรมานาจักรขึ้นมาแล้วในแผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้จึงมี ลักษณะอย่างนี้มีความสงบสุขอย่างนี้ มีความเป็นไทย สมชื่ออย่างนี้ ไทยนี่แปลว่าอิสระ ถ้านับถือศาสนาอื่นแล้วอธิบายยากคือไม่เป็นอิสระ จะต้องเป็นอะไรเป็นทาส ของพระเป็นเจ้าของอะไรต่างๆนั้นนะ แต่เพราะได้รับพระพุทธศาสนาจึงได้เป็นไทย คือเป็นอิสระถึงที่สุด ความเป็นไทยจึงมีได้เพราะความมีแห่งธรรมะ ในพระพุทธศาสนา เมื่อได้เป็นไทยแก่กิเลสอย่างเดียวแล้วมันก็เป็นไทยหมดแหละ ไม่เป็นทาสของใครเลย ทั้งทางกายทางใจทางสติปัญญา เราก็ไม่ได้เป็นทาส ของใครเพราะว่ามีปัญญารู้ ธรรมะสูงสุดของธรรมชาติจึงได้มาจากพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสร้างความเป็นไทยคิดดูให้ดี พระพุทธเจ้าสร้างความเป็นไทยให้แก่มนุษยชาติทั้งหมดทั้งสิ้น คือให้ออกมาจากความเป็นทาสของกิเลสเป็นทาสของตัณหาเป็นทาสของอวิชชา มาสู่ความเป็นไทยโดยประการทั้งปวง นี่พุทธศาสนาหรือพระธรรมในพระพุทธศาสนาให้ความเป็นไทย แก่เราอย่างนี้ขอให้คิดดูให้ดีๆ เราได้ความเป็นไทย แล้วก็เป็นไทยก็ เป็นไทยจากกิเลสจากกิเลสก็เป็นไทยจากความทุกข์ เราก็ไม่มีความทุกข์นี่ก็เรียกว่าเป็นไทย ในความหมายหนึ่ง ใครอยากจะเรียกว่ามีความสุขก็ได้เหมือนกันแต่เป็นเป็นคำที่ธรรมดามาก พระพุทธเจ้าท่านไม่ไปใช้คำนี้มีความสุข ท่านใช้คำว่าที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์หมดทุกข์ ถ้าท่านจะไม่พูดให้มันเป็นของล่อใจอะไรขึ้นมาอีกเป็นสุขนี่มันก็ล่อใจในทางให้หลงไหลยึดถือเอากันแต่เพียงว่ามันหมดความทุกข์ก็แล้วกันนะ ถ้ามันหมดความทุกข์ก็คือหมดปัญหา ไม่มีอะไรต้องเดือดร้อนต้องดิ้นรนต้องต่อสู้มันไม่มีนี่เรียกว่า มันหมดปัญหา คือที่สุดแห่งความทุกข์ พวกเราได้รับนับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ถึงที่สุดแห่งความทุกข์ เพราะการศึกษาเพราะการปฏิบัติเพราะการได้รับผลของการปฏิบัติเป็นลำดับลำดับมา จนเราได้มาอยู่กันในลักษณะอย่างนี้ มีวัดมีวาโบสถ์วิหารมี พระเจ้าพระสงฆ์มีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา แล้วก็มีการศึกษามีการปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วเราก็อยู่กันอย่างเป็นผาสุกนี่ ขอให้ใคร่ครวญดูให้ไล่เรียงดูให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งหมดทั่วทั้งประเทศไทย มันก็จะพอคิดได้รู้สึกได้ว่าโอ้ พระธรรมศาสนาเนี่ย สร้างประเทศไทยในรูปแบบนี้ในรูปแบบนี้ ถ้าไม่มีพระธรรมหรือพระศาสนาเข้ามา ประเทศไทยจะอยู่ในรูปแบบอื่นอยู่ในรูปแบบอื่นสักอย่างอย่างไรก็ไม่รู้ จะพอใจหรือไม่พอใจจะรับไหวหรือไม่ไหวก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเป็นที่แน่นอนว่าสู้ไหวรับไหวพอใจ และยินดีที่จะรักษาไว้ให้เราจึง มาศึกษามาปฏิบัติมาพบปะกันในโอกาสอย่างนี้เป็นต้น มันก็เพื่อมี เพื่อให้มีมีมีธรรมะให้มีศาสนา ให้เต็มที่ตลอดไปนั่นเอง นี่เรียกว่าเราได้รับความพอใจพอใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ เพราะว่าธรรมจักรได้แผ่มาถึงนี่แล้ว กี่ร้อยปีกี่พันปีก็ไม่ไม่ต้องพูดแต่ว่าได้แผ่มาถึงนี่แล้ว แล้วก็มีอาณาจักรแบบธรรมะขึ้นมา เรียกว่าประเทศไทย หรือประเทศอื่นๆด้วยก็ได้ที่เขามีพุทธศาสนา แต่เราไม่ต้องไปรับรู้ของเขาเรารับรู้ที่ว่าเกี่ยวกับประเทศไทยเรา เราจะต้องรับรู้ ไม่ใช่รับรู้แต่เพียงว่าได้รับประโยชน์ เราจะต้องรับรู้ไปถึงหน้าที่ที่เราจะต้องตอบแทนนะ บางคนจะสะดุ้ง เรามีหน้าที่ที่จะต้องตอบแทนสนองคุณ ตอบแทนคุณด้วยความกตัญญู นี่จะอยากจะพูดเรื่องนี้ ในวันนี้ก็อยากจะพูดเรื่องนี้